ระบบงานผู้ทำบัญชี e-Accountant ขั้นตอนการแจ้งเป็นผู้ทำบัญชี หลังจากผู้ใช้งานผ่านการทดสอบแล้ว สามารถเลือกเมนูการแจ้งเป็นผู้ทำบัญชี จากหน้าหลักระบบงานหรือแถบเมนูด้านซ้าย ระบบจะแสดงหน้าจอการกรอกข้อมูลสำหรับแจ้งเป็นผู้ทำบัญชี 4 ขั้นตอน ประกอบด้วย 1. ข้อมูลทั่วไป ระบบจะดึงข้อมูลจากการลงทะเบียนขอรับชื่อผู้ใช้งาน โดยข้อมูลเลเซอร์โค้ดเลขหลังบัตรประชาชนที่ต้องกรอก จะเป็นข้อมูลไว้สำหรับการตรวจสอบเท่านั้น ทางระบบจะไม่มีการเก็บข้อมูลไว้ จากนั้นให้กดปุ่มตรวจสอบ ระบบจะแสดงส่วนของข้อมูลติดต่อมาให้กรอกเพิ่มเติม เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มถัดไป เพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป 2. ที่อยู่ ผู้ใช้งานจะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและที่อยู่ที่ติดต่อได้ พร้อมแนบสำเนาที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ถ้าผู้ใช้งานต้องการใช้ที่อยู่ที่ติดต่อได้ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ให้คลิกทำเครื่องหมาย ใช้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มถัดไป เพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป 3. ข้อมูลการเป็นสมาชิกและวุฒิการศึกษา ระบบจะดึงข้อมูลประเภทสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชี และวุฒิการศึกษาจากสภาวิชาชีพบัญชี มาแสดงให้ผู้ใช้งานตรวจสอบ ถ้าผู้ใช้งานเป็นสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชีประเภทสมทบ ผู้ใช้งานจะต้องกรอกข้อมูลวุฒิการศึกษา และแนบสำเนาวุฒิการศึกษาด้วยตนเอง เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มถัดไป 4. ตรวจสอบข้อมูล ผู้ใช้งานจะต้องตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และสามารถแนบเอกสารอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ ผู้ใช้งานจะต้องคลิกทำเครื่องหมาย เพื่อยอมรับว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าประกาศกำหนด กรณีที่ต้องการเปิดเผยข้อมูลการติดต่อ ให้สไลด์เลื่อนเปิดไปทางขวา เพื่อให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลสำหรับการติดต่อ จากนั้นคลิกบันทึกข้อมูล ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน และยื่นคำขอแจ้งเป็นผู้ทำบัญชีเพื่อให้เจ้าหน้าที่พิจารณาทันที กรณีผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบผ่านThaID ระบบจะข้ามส่วนการตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตน และดึงข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้งานมาไว้ที่หน้าระบบ เพื่อให้ตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องก่อนแจ้งเป็นผู้ทำบัญชี ผู้ใช้งานจะต้องรอเจ้าหน้าที่พิจารณาคำขอแจ้งเป็นผู้ทำบัญชี ถ้าพบข้อบกพร่อง เจ้าหน้าที่จะทำการส่งกลับแก้ไข เพื่อให้แก้ไขข้อบกพร่องของคำขอเป็นผู้ทำบัญชีของท่าน ผู้ใช้งานสามารถติดตามสถานะคำขอได้ที่เมนู ติดตามสถานะ โดยจะแบ่งสถานะคำขอออกเป็น 4 สถานะ ได้แก่ 1. สถานะยื่นคำขอ คือสถานะที่ผู้ใช้งานคลิกบันทึกข้อมูลจากหน้าตรวจสอบข้อมูล 2. สถานะอยู่ระหว่างการพิจารณา คือสถานะที่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล และพิจารณาคำขอ 3. สถานะแก้ไข คือสถานะที่ผู้ใช้งานจะต้องแก้ไขคำขอ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่พบข้อบกพร่องในคำขอ โดยผู้ใช้งานจะต้องแก้ไขคำขอในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าผู้ใช้งานไม่แก้ไขข้อบกพร่องภายในเวลาที่กำหนด ระบบจะลบข้อมูลคำขอของผู้ใช้งานทันที ถ้าผู้ใช้งานแก้ไขข้อบกพร่องเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งคำขอที่ถูกแก้ไขให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้ง 4. สถานะรับแจ้ง คือสถานะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและพิจารณาคำขอของผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่รับแจ้งคำขอ การแจ้งเป็นผู้ทำบัญชีเสร็จสิ้น ผู้ใช้เข้าสู่ระบบเพื่อใช้งานระบบงานผู้ทำบัญชี